สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีธนูค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรัก สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีๆเนาะ มีกัลยาณมิตร รักตัวเองเป็นรักคนอื่นเป็นนะคะ ความรักไม่จำเป็นต้องแสดงออกในวันวาเลนไทน์วันเดียว เราสามารถแสดงออก ซึ่งความรักได้ในทุกๆวัน เพราะฉะนั้น พี่หญิงเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันวาเลนไทน์ แต่ว่า ให้ความสำคัญกับทุกๆวันนะ เราสามารถรักกันได้ทุกๆวัน โอเคนะ ในเรื่องของการทำนายนะคะ ทำนายไพ่นะคะ พี่หญิงทำนายจากไพ่ที่พี่หญิงจะเปิดได้เท่านั้น 10 ใบ และ ในความรู้สึกที่พี่รู้สึกกับไพ่ในความหมายของไพ่ ทีนี้ แน่นอนว่าพลังงานของไพ่ที่จะเปิดไม่สามารถไปตรงกับเรื่องราวของทุกคนได้ นะคะ ใครที่ฟังแล้วตรงที่ใช่ลองเอาคำแนะนำดีๆของไพ่ไปปรับใช้ปรับคิดดูนะคะ ใครที่ฟังแล้วไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะนั่นแสดงว่าไม่ใช่ดวงของคุณนะ ไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ แล้วก็ไม่เอาการทำนายของพี่หญิงไปตัดสินบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือความสัมพันธ์ของคุณเด็ดขาดนะคะ บอกแล้วว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ พี่หญิงจะพูดเรื่องราวผ่านหน้าไพ่เนี่ย ทุกคนคิดสลับกันได้ พี่อาจจะพูดในมุมเดียวนะคะ ไม่สามารถโยงไปโยงมาได้ เดี๋ยวมันยาวแล้วมันก็จะงงนะคะ งงทั้งตัวพี่แล้วคนฟังด้วย คิดสลับเอา ถ้าคลิปนี้มีคำพูดใดทำให้ใครไม่สบายใจหรือการสื่อสาร ลักษณะการสื่อสารของพี่ พูดเร็วบ้างตะกุกตะกักบ้าง หรือพูด ซ้ำ แน่นอนต้องมี นะคะ <laughs> เพราะตัวเองเป็นคนพูดซ้ำประจำ ขี้ลืม ลืมว่าตัวเองพูดหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย ก็ขออภัยไว้ณตรงนี้แล้วกันนะคะ หยวนๆ เนาะ อย่ารำคาญนะคะ ไม่เอา <laughs> ขอร้อง please เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ 10 ใบนะคะ ขอเปิดไพ่10 ใบให้ชาวราศีธนูนะคะ ใบสุดท้ายใบที่10นะคะ รายละเอียดข้อมูลช่องอะไรต่างๆนะคะ พี่หญิงพิมพ์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ ใครอยากรู้อะไรก็กดลงไปดูเนาะ เรื่องการแบ่งวันที่หรืออะไรอย่างเงี้ย กดลงไปดูนะคะ ใต้คลิปมีบอกไว้นะคะ ไพ่ใบที่1ของชาวราศีธนูได้ไพ่ The Empress ค่ะ ความสุข ความสมบูรณ์ ความอะไรนะคะ ไพ่ The Empress เนี่ย ถ้าเป็นคำแนะนำเขาบอกว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องแสดงออก ต้องถึงเวลาที่แสดงออกแล้วแหละ ทำเลย ลุยโลด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Page of Swords ใครมีลูกเป็นชาวธาตุลมเนี่ย เด็กดื้อด้วย ดื้อนะคะ ดื้อฉลาด ดื้อแต่ฉลาด แปดไม้นะคะ แดดมันส่องตาพี่อ่ะ 9ถ้วย ทำไงดีเนี่ย The Magician ค่ะ ไพ่เดสเกิดขึ้น มีเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศนะคะ ใครกำลังรอเรื่องการโยกย้ายถิ่นฐาน วีซ่าดีมาแล้ว เดสคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณเลย การจบสิ้น สถานะใดสถานะหนึ่ง เพื่อก้าวเข้าสู่สถานะอีกสถานะหนึ่ง ทำไมพี่บอกว่าน่าจะเป็นทางดี เพราะว่าติดกับแปดไม้นะคะ เดี๋ยวขอดูบทก่อนแล้วกัน Nine of Swords ค่ะ Ace of Cups เห็นไหม มันไพ่ Energy ดี Nine of Rose ก็คือราศีธาตุ เนี่ย ในความรู้สึกของคุณก็เรื่องของการเดินทางด้วย มา2อันเลย ไพ่2อันเลย สุดท้ายไพ่ Hierophant นี่มีใครจะเดินทางต่างประเทศไปแต่งงานไหม หรือคนจากต่างประเทศมาแต่งงานกับคุณไหมคะ ฮะ มีไหม มีไหม ทำวีซ่าดี มีแฟนต่างชาติเนี่ย หรือแฟนที่อยู่ทางนู้นอ่ะ ย้ายมาอยู่เมืองไทยอ่ะ มาแต่งงานที่เมืองไทย มาใช้ชีวิตที่เมืองไทย แบบนี้ก็ได้นะคะ ในมุมกลับนะ สลับเอาเนาะ อ่ะ เริ่มต้นกันที่ ทำไมถึงบอก เห็นไหม มี Empress มี Hierophant ขึ้น ไพ่พระ นี่ไพ่พระนี่แสดงถึงพิธีนะคะ มีพิธีการแต่งงานเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของการแต่งงาน Death คือสิ้นสุด สิ้นสุดความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เป็นอยู่แล้ว เป็น new beginning ค่ะ ไม่อ่านไพ่เดทในทางไม่ดี ไม่ใช่การจบสิ้น เพราะไพ่รอบข้างไม่มีไพ่เสีย ไม่มีเรื่องของการทุกข์ใจ มีแต่ความสุข Empress ความสุข การพัฒนาความสัมพันธ์ อิ่มเอมใจทุกอย่าง อิ่มเอมใจหมดเลย ไพ่ถ้วย 9ถ้วย 1ถ้วย โอ้โห มีแต่ไพ่ดีๆ อ่ะ เริ่มต้นที่คนมีคู่นะคะ The Empress แน่นอนค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเรื่องของความสมบูรณ์ความสุขของคุณ โอ้โห ดูแลกันซึ่งกันและกัน ใครมีแฟนก็แบบ โอ้โห ดูแลแฟนดีนะคะ คุณผู้ชายดูอยู่ก็คือคุณมีคู่ที่แบบค่อนข้างเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนดีเนาะ เป็นคนใจดีอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ เป็นคนรักสัตว์ เป็นคนใจดี เป็นคนที่ดูแลคนดีอะค่ะ The Empress พี่เทียบให้ดูก็คือไพ่ The Empress คือไพ่ของความเป็นแม่นะคะ แบบนั้นเลย เป็นคนที่ดูแลลูก ดูแลสามีดี คุณอาจจะมีแฟนนะคะ เป็นคนที่ชาวธาตุลมกุมตุลหรือมิถุน หรือชาวราศีพฤษภ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พิจิก ที่เห็นตามหน้าไพ่มีประมาณนี้ นะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณไม่ แบบไหนก็แบบหนึ่ง Page of Swords อยู่ในตำแหน่งตรงข้างคุณ พี่กลับมีความรู้สึกว่า Page of Swords เนี่ย บางคนมีแฟนเป็น เด็กมีอายุน้อยกว่านะคะ เป็นชาวธาตุลมกุมตุลหรือมิถุน ค่อนข้างดื้อ ฉลาด แต่ก็หัวดื้อ เอาแต่ใจตัวเองนิดนึง แต่ถ้าไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่แฟนของคุณ นั่นแสดงว่าเขาน่าจะเป็นลูกคุณ เป็นบริวารของคุณ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณที่ เขาเรียกว่ามีเป็นคนสำคัญในชีวิตของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้อะค่ะ นะคะ ใครได้แฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายไหม มี เนี่ยอาจจะเป็นลูกติดของเขาก็ได้ นะคะ ลูกติดค่อนข้างดื้อนิดนึง ไม่ค่อยฟังอ่ะ เขาอาจจะเป็นเนี่ย 9ถ้วยคือตำแหน่งของคู่คุณ เขาอาจจะเป็นชาว ไม่ใช่ชาวผู้หญิงพูดผิด พ่อม่าย เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย แต่คู่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ พี่จะบอกนะ พูดเก่ง คนที่มีเสน่ห์พูดเก่งบางทีคล้ายๆคนเจ้าชู้อะ แต่บางทีเขาพูดเก่งจริงๆเนี่ย สื่อสารเป็นพูดเก่งทั้งสองใบเลย เป็นดาวพุธดาวแห่งการสื่อสาร เป็นคนที่เก่ง ทำงานเก่ง พูดเก่ง จัดการอะไรเก่ง นะคะ นั่นแสดงว่าต้องเจ้าชู้ นิดๆ <laughs> มีความเจ้าชู้นิดๆในตัว เพราะพูดเก่ง มีแฟนท้วมๆไหมเนี่ย รูปร่างท้วมๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ ไม่ว่ากัน เป็นลักษณะเช่นนั้น แล้วในอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างโอเค ความสัมพันธ์ของคุณ เอาจริงๆเลยคือ อดีตของพี่หญิงคือ3เดือนนับถอย อนาคตคือ3เดือนไปข้างหน้านะคะ บวกลบ3เดือน แต่เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองนะ แฟนของคุณเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง บางครั้งก็ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดอะ มั่นใจภูมิใจอะในตัวเองอะ พอความมั่นใจในตัวเองคิด มันก็เลยกลายเป็น9ถ้วยไง มันไม่เต็ม10เพราะมันขาดอะไรบางสิ่งบางอย่าง คิดว่าตัวเองคิดดีแล้วคิดถูกแล้ว แต่ บางทีมันอาจจะไม่ถูกต้องเสมออะไรประมาณนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีการทำอะไรสักสิ่งสักอย่างเป็นการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นทำอะไรสักสิ่งสักอย่างในครอบครัวในชีวิตของคุณนะคะ กุมภาพันธ์ในหลายคู่แต่งงานไหมคะเขาแต่งงานกันกุมภาพันธ์ไหม นะเนี่ยมีเกณฑ์ของการแต่งงานสูงมาก การเริ่มต้นใหม่ Ace of Cups การแต่งงาน Empress Hierophant Death คือ การเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงในรูปแบบ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม พัฒนาขึ้นได้ดีกว่าเดิม ถ้าใครไม่แต่งงานก็ มันจะมีการเปลี่ยนรูปแบบของความสัมพันธ์นะคะ คนที่เคยดู เขาเรียกว่าคนที่เคยดูไพ่เป็นคนโสดจากเดือนที่แล้ว 2 เดือนที่แล้ว ในเดือนนี้คุณอาจจะได้มาดูในเรื่องของคนมีคู่ก็ได้ เพราะความสัมพันธ์ของคุณมันพัฒนาขึ้น มันอาจจะเปลี่ยนจากคนที่เคยคุยมาเป็นแฟนณปัจจุบัน The Empress อะเป็นตัวจริงอะ คือเป็นตัวจริงอะค่ะ ได้ไปรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน Hierophant ทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องไม่มีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรอะนะคะ ประมาณนั้น ดีค่ะ energy ดีนะมีความสุข ปัญหาของคุณในความสัมพันธ์นี้ปัญหาของคุณเลยนะคะ ก็คือบุคคลคนนี้อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะ ชาวราศีธาตุลม ขอโทษนะ กุม ตุลและมิถุน ที่เป็นอัศวินถือดาบเนี่ยเขาเป็นชาวธาตุลมที่เขาเป็นคนพูดตรงนะคะ มั่นใจฉลาด อีโก้สูงทิฐิเยอะใจร้อนนะคะ หรือสิ่งนี้มีในใครสักคนหนึ่ง หรือบุคคลเป็นบุคคลคนนี้ก็ได้ที่ไม่ใช่ของไม่ใช่แฟนของเราก็ได้ อาจจะนำมาซึ่งปัญหาให้เราได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนต้องคิดสลับเอานะ พี่หญิงไม่สามารถพูดได้หมด ก็คืออีความอารมณ์ร้อนอีความอะไรเงี้ย ถ้าใครรู้ว่าใครเป็นนี่แหละคือปัญหาของคุณ หรือความไม่ค่อยโรแมนติกในคนใดคนหนึ่ง คือการพูดไม่หวานอะเป็นคนที่พูดไม่หวานเลยอะจริงใจนะ แต่พูดไม่หวาน บางทีพูดเหมือนกับมะนาวไม่มีเขาเรียกอะไรอะมะนาวไม่มีน้ำเหรอไอ้สุภาษิตนั้นอะไม่แน่ใจใช่ไหมมะนาวไม่มีน้ำเปล่าพูดประมาณนั้นแหละขวานผ่าซากนู่นนี่นั่นอะนี่แหละคือปัญหานะคะ รวมถึงอารมณ์ค่อนข้าง ไม่เชื่อฟังใครถ้าใครมีแฟนเป็นชาวราศีไอ้แฟนแบบนี้ไม่ต้องราศีลักษณะอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาในของคุณ แต่ไม่ได้เป็นปัญหาหลักค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต่อท้ายด้วย Eight of Cups คุณแก้ได้อยู่แล้วนะคะ คุณแก้ได้เพราะว่า บางทีตัวตนของคุณน่ะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจไง เห็นไหม คุณเห็นดอกบัวนี่ไหม อยู่ใบเดียวกันกับ Empress เลยดิ พี่เพิ่งเห็นนะนี่ มันมีความเข้าอกเข้าใจกันอยู่นั้น มันมีความรู้สึกดีๆนะคะ หมายถึงในเดือนกุมภานะ ในความรู้สึกของคุณลึกๆในจิตใจคุณคิดถึงคนคนนี้ค่ะ Nine of Roses นั่นก็คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือถ้าไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับบุคคลไพ่ Nine of Roses คือการเดินทาง นะคะไพ่ไม้คือการเดินทาง เนี่ย การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย นะคะ คิดเรื่องนี้นะตอนนี้ นะคะมีเกณฑ์การเดินทางแน่นอน เดินทางโดยเครื่องบินนะจ๊ะ ไม่ใช่เดินทางโดยรถ เดินทางโดยเครื่องบิน และคุณคิดเรื่องนี้อยู่ แต่ความคิดของคุณไม่มีความคิดไม่ดีเลย เป็นความคิดที่เป็นความคิดที่ The Empress มัน สุขสบายใจ สุขสบายกาย สุขสบายใจนะคะ โอ้ ราศีธนูดีมากนะคะ เดี๋ยวพี่หญิง ไปปิดม่านแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่หยุดนะ ไม่หยุดนะ อ่ะ โอเค แดดส่องตานะคะ ดีค่ะ เนาะ ถึงแม้ความสัมพันธ์อาจจะไม่มีอะไรโรแมนติกเท่าไหร่อ่ะ แต่มันก็ดีอ่ะ ไปแบบเรื่อยๆนะคะ ใครที่แต่งงานแล้ว ก็อยู่กันแบบ เรียบๆง่ายๆ คุณอาจจะมีอะไรให้ทำร่วมกัน เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน นะคะ มีสิ่งดีๆร่วมกัน ได้ รับข่าวที่รอคอยร่วมกัน อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ อ่ะ พอไพ่ดีก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเนาะ มันก็โอเคอ่ะ พี่หญิงขอดูไพ่เดทหน่อยใบหนึ่ง ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันนิดนึงนะคะ บางคู่ มีเกณฑ์ของทะเลาะกันอยู่ พี่อยากรู้ว่าไพ่เดทคืออะไร ทะเลาะอีโก้เนี่ย โดยเฉพาะคนที่มีอารมณ์ร้อนที่พี่บอกว่ามันเป็นปัญหา มีบ้างแหละ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมา เดิมค่ะ ไปต่อกันเหมือนเดิม แต่ให้ระวังเรื่องทะเลาะในเรื่องของทัศนคตินิดนึงเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไพ่บอกนะคะ ขอจบไอ้คนมีคู่เท่านี้ดีกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างดีค่ะ ดีค่ะ เป็นไปเรื่อยๆ ตามที่มนุษย์ควรจะเป็น <laughs> เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นแหละ ในเดือนนี้ใครมีลูกก็เน้นในเรื่องของลูก นะคะ ระวังพี่หญิงขอนอกเรื่องที่มันไม่เกี่ยวความรู้สึกในเรื่องของความรักนะ ไพ่เดทเกิดขึ้น นะคะ อยากให้ทำบุญ นะ ทำบุญ บริจาคโลงศพ หรือช่วยเหลือ โรงพยาบาล นะคะ บริจาคเลือด อุปกรณ์การแพทย์ ใครมีโอกาสไปล้างป่าช้าอะไรเงี้ย ผ้าห่อส่งห่อศพทำได้หมดเลย นะคะ อยากให้บริจาคอย่างนั้น อันนี้ขอนอกเรื่องความสัมพันธ์ จริงๆแล้วชีวิตมนุษย์จริงๆอ่ะ มันก็มีเรื่องพวกนี้อยู่ในชีวิตปัจจุบันใช่ไหม แต่เนื่องด้วยพี่หญิงทำไพ่เกี่ยวกับความรัก ทีนี้มันก็เลยต้องเกี่ยวความรัก แต่นี้มันก็ ในกิจวัตรประจำวันของพวกเรามันก็ต้องมีเรื่องพวกนี้อะที่มันเกี่ยวข้องกับความรักไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ระวังสุขภาพรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้ทุกอย่างดีหมดมีไพ่เดทขึ้นมา เนาะมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแหละถ้าเป็นอ่านในเรื่องของความรักอะ การเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงแบบ อันเดิมหายไปเลยอะ เนี่ย ใครกำลังจะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยไพ่ขึ้นมานะจ๋าเลยคุณได้ไปแน่นอนย้ายถิ่นฐาน ไพ่ใบนี้ตอนพี่หญิงย้ายมาที่นี่พี่หญิงก็ได้ เดทเนี่ยเป็นการย้ายถิ่นฐานแล้วมาติดกับนี้ด้วย มีไพ่เดินทาง ได้ไปเลยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงได้ไปแน่นอน3 เดือนข้างหน้านี้แหละ อ่ะขอไพ่นี้หน่อย ว้าวไพ่ใบนี้พี่หญิงชอบมาก The Union of Hearts A Love Connection Defect ความสัมพันธ์ของคุณมันมั่นคงมากเลยอ่ะมันดีมากนะคะ เนี่ยจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเห็นไหมขนาดไพ่ Whisper Love ยังบอกเลย คุณกำลังจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะหัวใจคุณมันตรงกันเนี่ยการแต่งงานเกิดขึ้น ว้าว ขอให้มีความสุขเนาะบางคนจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสอะ ใน เดือนกุมภา วาเลนไทน์หลายๆคู่อะ อาจจะแต่งงานมาแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสเราไปจดทะเบียนสมรสกันรอวันวาเลนไทน์ไง คนไทยชอบใช่ไหมล่ะจดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ย นี่สวยอ่ะไพ่ใบนี้อีกแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณมัน connection นะเป็นเรื่อง connect ทั้งสองใบเลย เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นหรือเปล่าเห็นป่ะเนี่ย connection อันนี้ก็มี connection น่ะมันเชื่อมต่อกันนะคะ คุณเป็นคู่กันที่แบบโอ้โห ในชีวิตช่วงชีวิตเนี้ย happy ค่ะเนาะมีอะไรที่เป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อกันอะหัวใจโดยเฉพาะเรื่องหัวใจของคุณความรักของคุณให้กันนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะหวานไม่หวานอะไรก็ตามแต่คุณ เข้าใจกันดีกันพัฒนาความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นแน่นอนมีความสุขร่วมกัน ดีใจจังชอบเวลาเห็นไพ่ energy ดีๆ อดยิ้มตามไม่ได้นะคะ ทีนี้คนโสดนะจ๊ะ คนโสดจะแตกต่างนะทีเนี้ยนะคะ เพราะไพ่ The Empress เป็นไพ่ โสดแล้วไงอ่ะฉันนั่งสวยๆอ่ะฉันนั่งสวยๆอ่ะฉันมีคุณค่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบค่ะ มีคนอยากเข้าหาเยอะ เป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองและสิ่งเหล่านี้แหละเป็นคนที่มีความเมตตากรุณา สิ่งเหล่านี้เป็นเสน่ห์ของคุณเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้คนเข้ามาแต่ มันมีทั้งคน ดีคนไม่ดีอ่ะ คนที่เคยเข้ามาในอดีตเจอแต่คนเจ้าชู้ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ พ่อม่ายแม่ม่ายเจ้าชู้ กระร่อน พูดเก่ง พูดแล้วไม่ทำตาม พูดไปพูดมาก็คุยได้แต่ความเป็นเพื่อน หรือคุยกับเราหลายๆคน อยากจะเอาเราไปเป็นถ้วยหนึ่ง เป็นตัวเลือกหนึ่ง เป็นช้อยหนึ่ง เข้ามาอย่างนี้เสมอ The Empress ถ้าตามตำรานะคะ ใครเรียนไพ่อ่ะ ถ้าใครเรียนไพ่ยิปซีชุดไรเดอร์เวทจะรู้เลยว่า The Empress อะตามตำราเขาจะบอกว่า เป็นคนที่มีดวงของการได้คู่ช้า แต่ถึงคุณจะได้คู่ช้าไม่ได้คู่ช้าก็ตาม พี่มองว่าในปัจจุบันของคุณ คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณดีค่ะ ใครมีลูก ลูกติดนะ หมายถึงมีลูกติด คุณก็ดูแลลูกเนี่ย ให้ความสำคัญกับเด็กคนนี้อยู่ ไม่รู้เด็กคนนี้คือใคร หรือเด็กคนนี้อาจจะเป็น คนที่มีอายุน้อยกว่ากำลังจะเข้ามาจีบคุณก็ได้ กำลังจะเข้ามาจีบคุณอีกแล้ว หรือณตอนนี้มีอยู่แล้ว ไม่ใช่กำลังจะเข้ามา คือตอนนี้มีคนเข้ามาจีบคุณ เพิ่งเริ่มคุยหรือเพิ่งเริ่มจีบ เนี่ยก็ได้ หรือเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ เป็นชาวธาตุลมก็ได้ แต่ก่อนหน้านี้คุณเจอแต่อะไรพ่อม่ายแม่ม่ายคน คบซ้อน คนไม่จริงใจ คนเจ้าชู้มาตลอดเลย เนี่ยนะคะ มีคนหลายคนอยากเข้ามาจีบคุณน่ะ เป็นการคุยแล้วมันยังไม่ได้พัฒนาหรอก แต่พี่รู้สึกว่าคุณมีคนอยู่ในใจอยู่คนหนึ่ง เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนเนี้ยที่อยู่ในใจของคุณน่ะ น่าจะเป็นคนทางไกล คนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ย คุยทุกวันทุกวันทุกวันสม่ำเสมอเนี่ย ในใจส่วนลึกๆของคุณ คุณอยากพัฒนากับคนนี้แหละ คุณอยากพัฒนา นี่ถ้าไพ่ใบนี้ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ พี่จะบอกว่าคุณจะมีเกณฑ์การพัฒนา แต่มันอยู่ในตำแหน่งนี้มันเป็นความรู้สึกของคุณอยากจะพัฒนา กับคนคนนี้ นะคะ มีการเริ่มต้นแน่นอน คนไพ่คนโสด มีการเริ่มต้นแน่นอน แต่ดวงคนโสดนี้ค่อนข้างได้คู่ช้านะคะ ได้คู่ช้า พี่ขอไพ่ The Death ให้คนโสดหน่อยดิ ในอนาคต The Death คืออะไรคะ ไพ่ Death คืออะไร เจ็ดถ้วย มีเสน่ห์เนาะ บางทีคุณอาจจะเข้าไป พี่บอกแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีคู่ช้าบางทีอะ บางทีเราดูดีเราดีหมดแหละ แต่คนที่เข้ามานั่นแหละ มันไม่ดี <laughs> เจอแต่คนแบบ เข้าไปเป็นตัวเลือกอะ แล้วถามว่ามันมีโอกาสได้เริ่มต้นไหม มันมีโอกาสได้เริ่มต้น แต่ ในอนาคตพี่รู้สึกว่าคุณมีโอกาสเจอ ดวงคุณน่าจะเป็นคนที่มีโอกาสเจอคนที่เป็นพ่อม่าย คนที่มีแม่เป็นแม่ม่ายผ่านการใช้ชีวิตคู่แต่งงานมาแล้ว นะคะ คุณมีเสน่ห์ค่ะ คุณสามารถเลือกได้ คนโสดนี่น่าจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ ไม่งั้นคุณก็ไปคบกับใคร ชอบใครสักคนหนึ่งที่เขามีเสน่ห์แล้วเขาเลือกมีตัวเลือกเยอะนะคะ สลับ มีตัวเลือกมีอะไรให้เข้ามาเยอะ บางคนไปเข้าออนไลน์เนี่ย เข้าออนไลน์ เข้าในโลกของออนไลน์ คุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นคุยหลายๆคุยวันๆนี้คุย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 หลายคน แต่คนที่อยู่ในใจจริงๆเลย คือคนคนนี้ แม้พี่หญิงพูดซ้ำอีกแล้วพี่หญิงจำได้พี่หญิงพูดไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูปัญหาของคุณ ปัญหาของคุณคือ Nine of Swords ไอ้บุคคลคนนี้เป็นใครอ่ะ ธาตุลมเนี่ย กุมตุลมิถุนเนี่ย อัศวินถือดาบเนี่ย เป็นปัญหาของคุณ เข้ามาสร้างปัญหาให้คุณ แฟนเก่าเหรอ ได้แฟนเก่า แฟนเก่าลาวีหรือเปล่า บางคนมีแฟนเก่ายังลาวีอยู่ นะคะ เนี่ยนักเลงเนี่ย ยังลาวีคุณอยู่เลยอะไรเงี้ย เวลาพอคุณจะเริ่มต้นใหม่กับใคร มาหึงมาหวงมาอะไรอย่างเงี้ย ก็มี เป็นหมาหวงก้องหวงก้างนะคะ เอาเป็นว่าพี่หญิงมีความรู้สึกว่าตอนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์คุณมีโอกาสได้เจอได้พบได้คุยกับเป็นการเริ่มต้นคุย แต่เป็นการเริ่มต้นคุยแบบ ลักษณะของการเป็นเพื่อนไปก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในใจของคุณอยากจะพัฒนาเต็มที่แล้วแต่อย่าเพิ่งรีบร้อน คุณเจอคนที่แบบต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เขาจะไปแบบในสิ่งที่ถูกต้อง ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้นะคะ มีโอกาสเจอคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนอายุมากกว่าคุณในอนาคต มาก 5 ปีขึ้นเลย คนคนนี้คุณมีโอกาสเจอ และเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรให้มันถูกต้อง <laughs> ไม่บอกว่าเจอคนไหนอะมีโอกาสเจออีกหลายคนอะมีโอกาสเจออีกหลายคน เพราะคุณ สวยๆเลือกได้ค่ะ ฉันเลิศค่ะนะคะ นั่งสวยๆ นั่งเลือกๆเชิดๆไปลูก โอเคนะคะ จบลงแล้วค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ก็ขอโชคดีมีความสุขพี่หญิงขอเปิดอันนี้ โอ้โหกำลังจะปิดท้าย Whisper Love ให้คนโสดหน่อยนิดนึง ใบเดียว ใบเดียว ใบเดียวนะคะ เผื่อเขาบอกอะไร Have patience โอ้ยไพ่มาบอกว่าขอให้คุณอดทน นะคะ แล้วพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ต้องแบบ action over อะไรขนาดนี้ จงอดทน ความรักที่ดีมันจะต้อง คุณจะต้องอดทน อดทนเท่านั้น คุณถึงจะได้เจอคนที่มันใช่ คนที่มัน ศีลเสมอกัน คนที่มันมีเมตตาเหมือนคุณ พี่เพิ่งนึกออก ได้ไพ่ประจำตัว The Empress อะ เหมือนหมายถึงบางคนนะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องคุ้มครองคุณ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเนี่ย ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้น พี่เพิ่งนึกออกนะเนี่ย แล้วทีเนี้ยพอคนที่จะเข้ามา ถ้าคนที่ไม่ดี ถ้าคนที่ไม่จริงใจอะ บางทีมันอยู่ในชีวิตของเราแล้วมันต้องไปอะค่ะ คุณจะต้องเจอคนที่มีศีลเสมอกัน เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องอะ คุณเป็น The Empress น่ะ โอ้โฮ ไพ่ The Empress นี่เป็นที่สุดของไพ่ผู้หญิงเลยนะ เพราะไม่เช่นนั้น เพราะฉะนั้น พูดผิด จงอดทนนะคะ คุณจะได้เจอคนดี แต่จงอดทน ไม่เป็นไรค่ะ กุมภาซื้อกุหลาบให้ตัวเองใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุข นั่งสวยๆเลิศเชิดๆไปนะคะ จบจริงๆแล้วค่ะ ก็เจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ คิดดีพูดดีและทำดี เชื่อมั่นในพลังของความดีนะคะ แล้วอะไรดีๆจะขึ้น ศรัทธามีปาฏิหาริย์มันก็เกิดนะคะ เจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ